เมื่อคุณต้องการจะแต่งนิยายสักหนึ่งเรื่อง สิ่งที่ต้องทำคืออะไร 1. ค้นหาแรงบันดาลใจ จุดเริ่มต้นของการแต่งนิยายคือการค้นหาแรงบันดาลใจ คุณสามารถหาแรงบันดาลใจได้จากหลายสิ่งหลายอย่าง เช่น ประสบการณ์ส่วนตัว ภาพยนตร์ หนังสือ บทเพลง ข่าวสาร เหตุการณ์ปัจจุบัน หรือแม้แต่ความฝัน จงเปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอสังเกตรายละเอียดรอบตัวและจดบันทึกสิ่งที่คุณสนใจไว้ 2. เลือกแนวทางการเขียน นิยายมีหลากหลายประเภทเช่น นิยายรัก นิยายแฟนตาซี นิยายสืบสวนสอบสวน นิยายวิทยาศาสตร์ นิยายอิงประวัติศาสตร์และอื่นๆ คุณต้องเลือกแนวทางการเขียนที่คุณชอบและถนัด ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับนิยายแนวนี้ อ่านผลงานของนักเขียนคนอื่นๆ เพื่อเป็นแนวทาง 3. วางพล็อตเรื่อง พล็อตเรื่องคือโครงเรื่องหลักของนิยาย เป็นการกำหนดว่าเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไร ตัวละครจะพบเจออะไรบ้าง คุณสามารถเขียนพล็อตเรื่องแบบคร่าวๆ หรือละเอียดก็ได้ขึ้นอยู่กับสไตล์การเขียนของคุณ 4. สร้างตัวละคร ตัวละครเป็นหัวใจสำคัญของนิยาย คุณต้องสร้างตัวละครที่มีมิติ น่าสนใจ ผู้อ่านสามารถรู้สึกอินกับตัวละคร 5. ตั้งชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องควรสื่อถึงเนื้อหาของนิยาย ดึงดูดความสนใจผู้อ่าน 6. เริ่มต้นเขียน เมื่อคุณพร้อมแล้วก็เริ่มลงมือเขียนนิยายของคุณ 7. ฝึกฝน การเขียนนิยายต้องอาศัยการฝึกฝน เขียนอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาฝีมือการเขียนของคุณ 8. หาคนอ่าน เมื่อคุณเขียนนิยายเสร็จแล้วหาคนอ่านเพื่อรับคำติชม 9. แก้ไข นำคำติชมมาแก้ไขนิยายของคุณ 10. เผยแพร่ผลงาน เมื่อคุณมั่นใจในผลงานของคุณ เผยแพร่ผลงานของคุณให้ผู้อ่านได้อ่าน เคล็ดลับเพิ่มเติม อ่านหนังสือให้มาก เขียนทุกวัน หาเพื่อนนักเขียน เข้าร่วมคอร์สเรียนการเขียน อย่าท้อถอย การแต่งนิยายต้องใช้ความทุ่มเทและความอุตสาหะ หากเราเต็มใจที่จะทุ่มเททำงานก็อาจเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่ามาก